ผู้จัดการพูดแล้วณเดชน์กำลังสร้างบ้านจริง ญาญ่าก็รับรู้ หลังจากชาวเน็ตลุ้นว่าจะเป็นคู่ไหนที่ซุ่มซื้อที่และบ้านเก็บไว้พร้อมแต่งเต็มทีแล้ว โดยราคาระดับ 60 ล้าน โดยฝ่ายชายเป็นพระเอกเบอร์ต้นๆ ส่วนฝ่ายหญิงเองใช้อะไรคนก็แห่ซื้อตาม งานนี้ชาวเน็ตต่างเดาสองคู่ด้วยกันคือ คู่ของเบลล่าราณีกับเวียร์ หรือจะเป็นคู่ณเดชน์กับญาญ่ากันแน่ ล่าสุดผู้จัดการของหนุ่มณเดชน์ก็ออกมาเคลียร์ให้หายสงสัยแล้วจ้า ผ่านวันบันเทิง โดยเจ้าตัวนั้นเผยว่า จริงๆ บ้านหลังดังกล่าวณเดชน์ได้ปลูกมากว่า 2 ปีแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้น รวมถึงมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบทำให้ต้องใช้เวลา ส่วนข่าวลือเรื่องเรือนหอมีมาก่อนหน้านี้แล้ว และบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ณเดชน์ตั้งใจจะปลูกเพื่อเป็นบ้านของครอบครัว ซึ่งบ้านหลังนี้ณเดชน์ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ใส่ใจทุกรายละเอียด ทั้งการเลือกที่ดิน วางแบบบ้านที่เจ้าตัวจัดการเองทุกอย่าง เพราะณเดชน์อยากให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ครอบครัวจะอยู่ตลอดไป ส่วนในเรื่องของงบประมาณเท่าที่รู้จากที่ประเมิน ราคาคือ 15 ล้านบาท ไปแล้ว แต่ไม่ถึง 60 ล้านบาท ตามที่เป็นข่าว ส่วนจะเรียกว่าเรือนหอได้ไหม ก็ต้องบอกว่าณเดชน์ขอเรียกว่าเป็นบ้านของครอบครัว ซึ่งน้องญาญ่าเองก็ได้รับรู้เรื่องบ้านหลังนี้เช่นกัน เอาละค่ะ ฝั่งของหนุ่มณเดชน์ก็ได้ออกมาโต้ซุ่มซื้อเรือนหอ 60 ล้านไปแล้ว ก็เหลือแต่อีกคู่ที่ถูกจับตามอง แต่ก็ต้องรอฟังจากปากหนุ่มเวียร์ สาวเบลล่า มาพูดกันเองนะจ๊ะว่าจะใช่หรือไม่กันแน่